ทุกคน Story Sharing วันนี้นะครับผมจะมาแชร์นี่เลยครับผม iOS watchOS และ macOS อัปเดตแล้วครับ ก็คือ iOS อัปเดตจาก สิบเจ็ดจุดหนึ่ง เป็น สิบเจ็ดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับผมเป็นแค่แบบว่าแก้บั๊กเล็กน้อยถึงปานกลางก็ส่วนใหญ่จะเน้นเป็นการแก้บั๊กของ iPhone สิบห้า ซะส่วนใหญ่นะครับผมอยู่กับ Magnet อะไรของเขาอะไรอย่างการชาร์จแบบด้วย Magnet เนาะแล้วก็ watchOS นะครับก็แน่นอนว่าแก้บั๊กปกติทั่วๆไปแล้วก็รวมถึง macOS ด้วยเช่นกันนะครับผม watchOS ก็คือเป็น สิบจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับผมแบบว่าเพิ่มจุดหนึ่งขึ้นมาเพื่อเป็นการแก้บั๊กเล็กๆน้อยๆที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้วนะครับผมก็ตอนนี้ผมอ่ะลองใช้ iPhone แล้วก็โอเคขึ้นค่อนข้างลื่นขึ้นแต่มาดูเรื่องความร้อนกันครับในอนาคตเดี๋ยวจะค่อยมาอัปเดตอีกทีนึงว่าดีหรือไม่ดียังไงนะครับรวมถึง watchOS ด้วยเช่นกันนะครับผมแล้วก็ macOS ตอนนี้ก็อัพไปแล้วก็อืมของผมเป็นตัวเก่าเนาะสิบเจ็ดทุกคนเพราะฉะนั้นจะค่อนข้างที่จะแบบ พออัพแล้วเครื่องร้อนไวมาก ก็เลยไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดีประมาณนั้นทุกคนแต่บอกเลยว่าแบบอืมเดี๋ยวจะมาอัปเดตทุกคนว่าแบบเอ้ยพออัพไปแล้วสักระยะหนึ่งมันลื่นไหมมันอะไรไหมแบบความร้อนดีไหมการเล่นเกมดีไหมหรืออะไรยังไงทุกคนเดี๋ยวจะมาอัปเดตกันนะครับของผมเป็น iPhone สิบสาม Pro Max นะทุกคนแล้วก็สมมติ watchOS เป็นตัว ซีรีส์หกนะครับผมค่อนข้างนานแล้วประมาณนั้นก็ ลองอัปเดตกันทุกคนแล้วก็อย่าลืมนะครับผมทริคที่ผมเคยบอกไปว่าเมื่ออัปเดตว่าจะเป็น macOS watchOS หรือว่า iOS แล้วอ่ะให้ลอง restart เครื่องสักรอบหนึ่งนะครับผมถ้าเกิดเป็น iPhone หรือว่าจะเป็น Apple Watch ก็คือให้ force restart นิดนึงนะทุกคนนะ เพื่อจะได้ดูว่าแบบเฮ้ยมันโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยให้แบบว่าเครื่องมันได้แบบล้าง cache ออกล้างขยะออกไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำงานกับ โปรแกรมใหม่ หรือว่าทำงานกับ system ใหม่ที่ดีขึ้นนะทุกคนนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ